ชอบไหมครับ นี่จะบอกเลยนะว่าแฟนคลับทุกคนนะครับคนสุพรรณน่ารักมากๆนะฮะแล้วก็ จริงๆนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าใครที่ อยากจะเป็น สะใภ้สุพรรณเนี่ยก็ บอกได้นะครับหนุ่มๆเดี๋ยวนี้เยอะแยะนะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะวันนี้ก็ เพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงที่ เป็นเพลงแรกในชีวิตของกันนะครับผมที่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงเคยได้ฟังกันไปแล้วนะครับตั้งแต่ในบ้านเดอะสตาร์แล้วก็ วันนี้มาที่นี่แห่งนี้ครั้งแรกนะครับผมก็อยากจะได้ร้องเพลงนี้ให้คนได้ฟังนะครับ ชื่อเพลงว่า ระยะทำใจครับ ครับ ป้ายไฟหมดแล้วเหรอครับ เจ็บ และจริงๆก็พร้อมจะไป แต่วันนี้ เธอเป็นคนที่ขอให้รอ อีกครั้ง ที่จะยอมแพ้แม้ใจ มันจะท้อ กับการต้องรอให้เธอนั้นเหนื่อยเรื่องเขา เพราะวัน ลดลง กับเหตุผล เธอเป็นคนพูดให้ดีใจ กับเขา ที่คบทุกวันมันเหมือนคนต้องตาย อยู่ในระยะทำใจในการเลิกลาช่วยกัน อีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า หากว่ามันยืดยาว แล้วฉันต้องทำเช่นไร ที่มันพอไม่ใช่ต้องรอถึงเมื่อไร กลัวเธอไม่ตัด สุดท้ายคนรอไม่เหลืออะไร ยิ่งซ้ำเติมความเสียใจ ที่มันรักเธอ ขอบคุณมากนะครับผม อยู่กับรักที่ต้องทนรอ แต่ จะขอ พร้อมจะรอแม้นานเพียงไร ก็รู้ ลึกๆว่าเธอยังรักเขาเต็มใจ ความหวังที่รอในใจมันอาจไม่มี อีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า หากว่ามันยืดยาว แล้วฉันต้องทำเช่นไร ที่มันพอไม่ใช่ต้องรอถึงเมื่อไร ตัวเธอไม่ตัด สุดท้ายคนเราไม่เหลืออะไรช่วยกัน สุดท้ายว่า ที่มันรักเธอ ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยร้องนะครับผมพอดีวันนี้เนี่ยเสียงแหบนิดหน่อยนะครับเพราะว่า ตกน้ำตกท่ามาเยอะนะครับ อ่ะ วันนี้นะครับก็วันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันอะไรเอ่ย วันวาเลนไทน์คือวันอะไรเอ่ย วันแห่งความรักนะครับ วันแห่งความรักเขาทำอะไรกันเอ่ย เขาต้องมอบความรักให้ซึ่งกันและกันใช่ไหมครับผมก็อย่าลืมนะครับว่าใครที่มีคนที่เรารักเนี่ยก็อย่าลืมแบ่งปันความสุขให้กับคนที่เรารักด้วยแล้วกันนะครับในวันพรุ่งนี้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันแห่งความรักเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นวันวาเลนไทน์นะครับเพราะว่าเราสามารถให้ความรักกันได้ทุกวันนะครับผม ถ้าเกิดว่า เรามีความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันแล้วเนี่ยนะครับ การเชื่อว่า ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ก็จะทำให้เรามีความสุขนะครับแล้วก็วันนี้ครับกันมีหนึ่งเพลงครับ ที่ ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีมากๆที่วันนี้เราได้มีโอกาสมาเจอกันนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าความรักหรือเปล่าที่ทำให้เราเนี่ยได้เดินทางมาเจอกันครับ เป็นเหตุของความเข้าใจ ก็คือความจริงที่สองเราได้คุยกัน ไม่เคยจะมองตากัน แต่ถ้าคิดจะทำอะไรก็ตามต้องการ ไม่ได้สนใคร ขอบคุณครับ เป็น ของรอยน้ำตา ขอบคุณครับ แต่เธอเยียวยารักษาด้วยความเข้าใจ คนทุกคนที่รู้ ไม่เคยดูให้ลึกลงไปข้างในหัวใจ แต่ทุกคน ยังไว คิดอะไรไม่เคยคิดช้า เมื่อไรจะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกัน หากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกันเมื่อไรจะเข้าใจ ได้ไหม คนดี ช่วยพังทลายกำแพงที่มีให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงาม ถ้าหากว่าเรา คุยกัน ก็คงไม่ทำให้สองเราต้องร้องไห้ และคงไม่เป็นเช่นนี้ คงจะมีทุกวันที่ดีให้กันและกัน อยากให้เป็น อย่างนั้น พอจะทำให้เป็นได้ไหม เมื่อไรจะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกัน หากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกันเมื่อไรจะเข้าใจ ได้ไหม คนดี ช่วยพังทลายกำแพงที่มี ให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงาม อยากจะลบเลือนภาพเก่าๆอยากจะทำให้เราได้เข้าใจกันสักครั้ง ช่วยกันร้องนะครับผม เมื่อไรจะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกัน หากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกันเมื่อไรจะเข้าใจ ได้ไหม คนดี ช่วยพังทลายกำแพงที่มี ให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงาม